ทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกมันแตกต่างกันอย่างไร เวลาเราเลี้ยงบอนสีนะครับ บอนสีฮกหลงนะครับ ที่ผมปลูกไว้ทางทิศตะวันออก บอนสีจะไม่ชอบแดดแรงๆนะครับ บอนสีฮกหลงที่ผมปลูกไว้ทางทิศตะวันตกนะครับ เมื่อวานนี้ผมย้ายกระถางบอนสียังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเช้านี้ผมจะพาดูบอนสีว่าทำไมผมถึงต้องย้ายกระถางบอนสีมาไว้ด้านหน้าบ้านครับ บอนสีพวกนี้คือบอนสีที่ผมย้ายมาจากทางหลังบ้านนะครับ ทางหลังบ้านมันจะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยย้ายมาอยู่ทางด้านหน้าบ้าน ทางด้านหน้าบ้านนี่มันก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ทิศตะวันออกก็จะมีแสงแดด ทำไม ทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกมันแตกต่างกันอย่างไร เวลาเราเลี้ยงบอนสีนะครับ มันจะมีผลต่อสีของบอนสีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วผมจะให้ดูนะครับว่าความแตกต่างระหว่างบอนสีที่อยู่ทางทิศตะวันตกกับทางทิศตะวันออก มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่คือบอนสีฮกหลงนะครับ ที่ผมปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเช้ามาทุกเช้าก็จะได้รับแสงแดดนะครับท่านผู้ชมจะทำให้บอนสีมีสีสดแล้วก็ สีสวยมากครับท่านผู้ชมนี่ครับ เพราะว่า บอนสีจะไม่ชอบแดดแรงๆนะครับ เป็นแดดอ่อนๆยามเช้านี่จะช่วยให้บอนสี มีสีสวยมากครับท่านผู้ชมนี่ให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือ บอนสีที่ปลูกไว้ ทางทิศตะวันออกแล้วก็จะได้รับแสงแดดตอนเช้าทุกเช้าครับ ส่วนอันนี้คือบอนสีฮกหลงที่ผมปลูกไว้ทางทิศตะวันตกนะครับ สีจะเป็นซีดๆจางๆเห็นไหมครับท่านผู้ชม สีจะไม่ค่อยเข้มนะครับ จะแตกต่างจากทางทิศตะวันออกมาก เพราะว่า บอนสีที่เราปลูกไว้ทางทิศตะวันตกนี่นะครับ จะได้รับแสงแดด ตอนช่วงบ่ายๆนะครับ เป็นช่วงที่แดดแรง นะครับ ก็เลยทำให้ บอนสีสีออกมาไม่ค่อยสวยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ย้ายกระถางบอนสี มาไว้ทางทิศตะวันออกแล้วนะครับนี่ครับ แสงแดดเช้าๆมา อ่อนๆบอนสีก็จะได้รับแสงแดดตอนเช้านะครับ นี่คือบอนสีที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ ยังย้ายมาจาก ด้านหลังนะครับ ทางทิศตะวันตก ยังไม่หมดนะครับ ผมจะย้ายมาไว้ทางทิศตะวันออกทั้งหมดเลยนะครับ